สวัสดีครับ ผมสุทธิพงศ์วรนานากุลครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะวิศวกรรมอุตสาหการและแมคคาทรอนิกส์ครับ วันนี้ผมจะมาแนะแนวเกี่ยวกับการเรียนในสาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์ครับ ผมเข้ามาใน จี แคส หกสิบสาม รอบที่สามครับ ในการเรียนนะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับการเขียนโค้ดและการเขียนแบบสั่งงาน โดยปีหนึ่งเทอมหนึ่งเราจะมีวิชาภาคเป็นวิชา Computer Programming Production Drawing และ Material Material จะเป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับคุณสมบัติของวัสดุต่างๆ เทอมสองเราจะมีวิชาภาคเป็นวิชา Mechatronic Drawing โดยวิชา Mechatronic Drawing จะต่างกับวิชา Production Drawing ตรงที่ว่า Production Drawing จะเป็นวิชาการเขียนแบบออกแบบอุปกรณ์ในโรงงาน แต่ว่า Mechatronic Drawing จะเป็นวิชาการเขียนแบบเกี่ยวกับการออกแบบเครื่องจักรนะครับ แล้วก็วิชา Electric Circuit จะเป็นวิชาการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้า แล้วก็วิชาสุดท้ายของเทอมสองปีหนึ่งก็จะเป็นวิชา Shop วิชา Shop จะเป็นวิชาที่นำความรู้จากวิชา Production Drawing มาทำงานจริงในโรงงานครับ โดยและวิชาอื่นที่เราจะเรียนจะเป็นวิชาพื้นฐาน เช่นวิชาฟิสิกส์และวิชาเคมี โดยสองวิชานี้ก็จะมีแลบต่างๆออกไปนะครับ ถ้าถามวิชาไหนที่ชอบ สำหรับผมคงเป็นวิชา Drawing นะครับ เพราะเป็นวิชาที่เราใช้การวาดรูป แล้วก็ใช้ความเข้าใจ สำหรับผมถ้าวิชา Drawing เนี่ย ถ้าเกิดเราเข้าใจรูปแบบการเขียนแบบเนี่ย เราก็จะสามารถเขียนแบบสั่งงานได้เกือบทุกรูปแบบเลยนะครับ ยกเว้นรูปแบบที่ต้องใช้รูปแบบเฉพาะบางอันที่เราต้องไปศึกษาแบบข้อมูลจำเพาะในการเขียนนะครับ ทำให้วิชานี้สำหรับผมเป็นวิชาที่สนุก เลยทำให้ผมชอบวิชานี้มากที่สุดครับ วิชาไหนที่น่า drop มากที่สุด <laughs> วิชาที่น่า drop สำหรับผมก็คงจะเป็นวิชา Electric Circuit นะครับ จริงๆผมว่าวิชา Electric Circuit เนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับสำหรับผม จริงๆมันยากตรงที่ว่าการแบบนำเสนอมากกว่า มันเป็นการสอนเนี่ยมันจะทำให้แบบวิชามันยากขึ้นมา มันเป็นวิชาที่เราเข้าใจได้ยาก เพราะเป็นวิชาที่แบบมันต่างจากม.ปลายนะครับ มันใช้การคำนวณ เป็นการคำนวณในรูปแบบใหม่ที่เราแบบไม่เคยรู้ ทำให้วิชาเนี้ยสำหรับผมมันค่อนข้างจะยาก และวิชามันเป็น พอมันยากเนี่ย การสอบอะไรพวกนี้ผมก็รู้สึกว่าทำได้ไม่ค่อยดี ทำให้แบบเป็นวิชาที่สำหรับผมมันน่า drop ที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับ การเรียนในช่วงโควิดเป็นยังไง เรียนยังไง เรียนแบบไหนบ้างนะครับ ก็จะเป็นการเรียนในรูปแบบออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะครับ ยกเว้นวิชาปฏิบัติบางวิชาที่แบบสามารถเข้าไปทำได้ แล้วก็การสอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแล้วแต่อาจารย์นะครับ ว่าอาจารย์เขาจะให้เราสอบเป็นรูปแบบออนไลน์ หรือว่าเข้าไปสอบที่มอ โดยบางวิชานะครับ ถ้าเป็นการสอบที่มอเนี่ย ก็จะเป็นการแบ่งกลุ่ม เป็นกลุ่มเล็กๆ เพื่อที่แบบเข้าไปเพื่อให้ห้องสอบห้องหนึ่งเนี่ยมีคนน้อย แล้วก็จะแยกวันกันเข้าไปสอบนะครับ ในการเรียนปีหนึ่งนะครับ ก็จะมีการทำโปรเจกต์อยู่บ้าง โดยวิชาที่จะมีโปรเจกต์เนี่ย มันก็จะเป็นวิชา Compo แล้วก็ Production Drawing นะครับสำหรับแล้วก็ผมเนี่ยทำโปรเจกต์ในเทอมสองเทอมหนึ่ง โปรเจกต์วิชา Compo ผมจะทำเกี่ยวกับว่าเครื่องแยกผลไม้สุกดิบนะครับ โดยถ้าเกิดสายพานลายผลิตของเราเนี่ยมีผลไม้ที่มันไม่ได้เกณฑ์ ผมก็จะเอาคัดออกไป แล้วก็เกิดอันไหนได้เกณฑ์ก็จะไปที่ process ต่อไปเลยครับ แล้วก็วิชา Drawing เนี่ย ผมก็จะทำเป็นเกี่ยวกับว่าเขาจะให้หาโปรเจกต์ที่ว่ารูปแบบ สอง มิติ เป็นแบบเป็น Drawing สอง มิติมาขึ้นรูป สาม มิตินะครับ โดยการขึ้นรูป สาม มิตินี้ก็จะเป็นใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เป็นโปรแกรม Inventor Autodesk นะครับ สำหรับสุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะฝากน้องๆที่กำลังหาคณะที่กำลังจะเข้า ก็อยากจะให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับน้องๆในการช่วยในการตัดสินใจ หรือว่าน้องคนไหนที่คิดว่า เอ้ย ฟังแล้วอยากเข้าคณะนี้ อยากเข้าสาขาแมคคาทรอนิกส์เหมือนกันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ และหวังว่าปีหน้าเราจะได้เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย